สุดแม่นคำทำนาย ชาวราศีพฤษภ หมอช้างได้ทำนายทายทัก เมื่อผ่านสงกรานต์ไปแล้ว ดวงชะตาจะพลิกผัน เปลี่ยนเศรษฐีเงินล้าน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ เปิดคำทำนายสุดแม่น หมอช้าง ได้ทำนายคนในราศีพฤษภ เมื่อเทศกาลสงกรานต์ได้ผ่านพ้นไป ดวงชะตาชีวิตของท่าน จะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้าน ดวงชะตาชีวิตของท่าน จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคนที่เกิดในราศีพฤษภ คือเมื่อผ่านสงกรานต์ไปได้สองอาทิตย์ ดวงดาวที่ดีที่สุดจะโคจรกำลังจะย้ายมาประจำราศีของท่าน เมื่อวันที่สามสิบที่จะถึง ดาวพฤหัสย้ายเข้าราศีประจำวันเกิด มีแค่ครั้งเดียวในปีนี้ ดาวพฤหัสได้ย้ายเข้าประจำราศีพฤษภเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่า ดาวพฤหัสเข้าราศีไหน ชีวิตของราศีนั้น จากที่แย่ๆ ก็จะกลายเป็นดีแบบพลิกผัน เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าประจำราศี นับจากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของคนที่เกิดในราศีนี้ ดวงชะตาชีวิตของท่าน จะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะดวงชะตาชีวิตของท่าน ดวงมหาโภคทรัพย์ หยิบจับเป็นเงินเป็นทอง อันดับแรกที่ท่านต้องทำคือ เมื่อดาวพฤหัสได้เคลื่อนย้ายประจำราศีของท่าน ขอให้ท่านที่เกิดในราศีนี้หมั่นทำบุญไหว้พระถวายสังฆทาน ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ตามกำลังศรัทธาที่เราทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างศาลาการประเรียน หรือร่วมบริจาคสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ให้ผู้ผู้คนมากหน้าหลายตา กราบไหว้สักการะบูชา ที่ท่านได้ร่วมสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่นั้น ถือว่าเป็นบุญที่ใหญ่หลวง พอสมควร จะส่งผลให้ชีวิตของท่าน มีแต่คำว่าเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิต หรืออาจจะเป็นการทำบุญกับโรงเรียน ซ่อมแซมอาคารเรียน หรือว่าซ่อมแซมห้องน้ำ เพื่อที่จะให้เด็กนักเรียน มีห้องเรียน มีห้องน้ำ ที่ดี และ เพื่อใช้ในการศึกษาตำราเล่าเรียน ที่ท่านได้ทำในชาตินี้ และส่งผลในชีวิตของท่าน เจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน และขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้ หมั่นทำบุญทำทาน อุทิศบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวร กรวดน้ำให้สรรพสัตว์ที่เจ้ากรรมนายเวรของท่าน ได้มารับผลบุญในครั้งนี้ เพื่อที่จะไม่ให้เจ้ากรรมนายเวร จองล้างจองผลาญชีวิตของท่านอีกต่อไป และจะได้ลบล้างกรรมเก่าที่ท่านได้ทำมาตั้งแต่อดีตชาติ สิ่งต่างๆที่หนักหนาในช่วงนี้ จะได้ทุเลาเบาลง หรือว่าทำแบบนี้จะช่วยส่งให้สิ่งที่ท่านได้ทำประสบความสำเร็จเร็วขึ้น ขอให้ทุกท่านนั้นปล่อยวางให้กับเรื่องราวต่างๆนานาที่ผ่านมา ถือว่าชีวิตท่านหนักพอสมควร ท่านนั้นแบกรับทุกสิ่งทุกอย่าง และยังทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้น ทำดีไปเท่าไหร่ ก็ไม่มีใครเห็น ไม่เห็นใครมองว่าคนนั้นดี เป็นผู้ปิดทองหลังพระ ที่ผ่านมาผู้ใหญ่ยังไม่ให้ความลำบาก หรือไม่ให้ความสำคัญทักเพียงใด ท่านก็ไม่ขอความช่วยเหลือ หรือไม่เคยเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใคร เป็นคนที่หนักปาก หรือรักศักดิ์ศรีของตัวเองอย่างมาก ที่เรียกว่าถ้าได้ แต่อย่าไม่ได้ เมื่อดาวพฤหัสได้ย้ายเข้าประจำราศีวันเกิด ดวงชะตาชีวิตของท่าน จะพลิกเปลี่ยนจากเดิมอย่างแน่นอนค่ะ การงานที่ท่านได้ทำอยู่ ก็จะประสบความสำเร็จอย่างเห็นได้ชัด ธุรกิจการงานก็จะเจริญรุ่งเรืองไปแทบทุกด้าน ถ้าท่านรู้จักปล่อยวางกับเรื่องที่จะผ่านมาในชีวิตของท่าน จะมีความสุขและรู้สึกเบาชื่น สดชื่นขึ้นมา ขอให้ทุกท่านนั้น นับจากวันที่ สามสิบ เมษายนเป็นต้นไป เตรียมตัวเปิดรับดวงการเงิน โชคลาภเงินทอง ที่จะถาถมเข้ามาสู่ชีวิตท่าน แต่ถ้าหากแบกรับภาระปัญหาของคนอื่นไว้ คนที่จะทุกข์ที่สุดก็จะเป็นตัวท่านเองอย่างแน่นอน ในช่วงก่อนดาวพฤหัสใหญ่จะย้ายในวันที่ สามสิบ เมษายน ขอแนะนำให้ท่าน อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหาของคนอื่น ไม่ต้องไปยุ่งซะเลยดีกว่า หลีกเลี่ยงการให้ความช่วยเหลือ การหยิบจับเงินทอง หรือการค้ำประกัน การซื้อขายหุ้นส่วนบริษัท จะเป็นการดีที่สุด ที่เหลือก็รอเวลาอย่างเดียว เมื่อถึงเวลาดวงชะตาชีวิตของท่าน จะพลิกผันไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลง เรื่องการงาน การเงิน ก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เพราะว่าดวงชะตาโชคลาภของท่าน โดดเด่นที่สุดในช่วงนี้ ใครที่เคยทำไม่ดีกับท่าน ในราศีพฤษภ เริ่มส่งผลโดยเร็วในช่วงนี้ อย่างเห็นได้ชัด ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีพฤษภ เตรียมตัวบอกลาความยากจนได้ เมื่อดวงดาวใหญ่ได้เคลื่อนย้ายมาประจำราศีของท่าน ก็จะพลิกเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือ ผู้คนจะคอยอิจฉาในตัวของท่านอย่างแน่นอน ท่านจะได้หยิบจับเงินแสนเงินล้าน ชั่วข้ามคืน รวมโชคลาภวาสนาของท่าน และการถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ หรืออาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งในงวดต่อไป และจะได้เป็นเศรษฐีร้อยล้าน แบบที่สอง ท่านนั้นไม่ทันได้ตั้งตัวเลยค่ะ ธุรกิจบริษัทใหญ่โตที่ท่านได้ทำจะเพิ่มพูนกำไรเป็นสิบเท่าร้อยเท่า ก็ว่าได้ ดวงชะตาชีวิตของท่านเป็นคนที่ใจบุญกุศลและอยู่แล้ว และชอบช่วยเหลือผู้อื่น ชอบบริจาคให้คนตกทุกข์ได้ยาก บุญกุศลเหล่านี้จะส่งผลให้ชีวิตของท่านเจริญรุ่งเรือง แต่